สวัสดีครับผมทนายวันชัย สอนศิริวันนี้จะมาตอบปัญหากฎหมายสไตล์วัยสรุ่น มีคำถามจากวัยสรุ่นคนหนึ่งถามมาว่า ผมชอบแวะซื้อหมูปิ้งให้หมาจรจัดที่ตลาด ซื้อให้ทุกวันจนเมื่อวานมีคนจะเอาผิดจะเรียกค่าเสียหายเพราะโดนหมากัดตัวที่ผมซื้อหมูปิ้งให้นั่นแหละ แล้วเขาก็ขู่จะแจ้งความ ผมควรทำไงดีครับ ไม่กล้าไปบอกตำรวจ กลัวเขาจะให้เทศกิจมาเอาหมาไป เอามาทำความเข้าใจในเรื่องนี้กันซะก่อนเรื่องแรกนั้นก็คือคำว่าหมาจรจัดคำว่าหมาจรจัดหมายถึงหมาที่ไม่มีเจ้าของจรจัดสารพัดไปเรื่อยๆส่วนเจ้าของหมาหมายถึงคนที่ครอบครองหมาดูแลหมาอย่างนี้คือเจ้าของหมา และสุดท้ายนั้น คือคนให้อาหารหมา เป็นคนที่ใจบุญสุนทานให้อาหารโดยไม่ได้ครอบครองไม่ได้หวงแหนเมื่อข้อกฎหมายมีหลักเกณฑ์อย่างนี้แล้ว หมาไปกัดคนอื่นเราซื้อหมูปิ้งให้ เราเป็นคนที่เพียงใจบุญสุนทานอยากให้อาหารหมาให้เราผิดได้ยังไงอ่ะจะมาเล่นงานกับเราได้ยังไง คุณจะมาเล่นงานกับคนใจบุญไม่ได้เพราะเขาไม่ใช่เจ้าของหมาเขากำหนดไว้เลยว่าหมาจรจัดนั้นถ้าอยู่ในอบต.อบต.ต้องรับผิดชอบถ้าอยู่ในเขตเทศบาล เทศบาลก็ต้องรับผิดชอบ ถ้าอยู่ในกรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานครจะต้องรับผิดชอบดังนั้นเนี่ยคนที่ถูกหมากัดต้องฟ้องนายกอบต.ฟ้องนายกเทศมนตรีฟ้องผู้ว่ากรุงเทพมหานครกับหน่วยงานที่ท่านดูแลซัดไปเต็มๆส่วนเราเป็นคนใจบุญก็ขออนุโมทนาสาธุทำบุญให้แก่หมาต่อไปแล้วไม่ต้องวิตกกังวลใดๆทั้งสิ้นอันนี้เขาถือว่าบุญคุ้มครองครับ หวังว่าคำตอบนี้จะเป็นประโยชน์ไม่ใช่เฉพาะแค่วัยรุ่นนะครับ แต่กับทุกคนทุกเพศทุกวัยและอย่าลืมติดตามว่าตอนต่อไปจะมีคำถามกฎหมายอะไรที่จะมาให้ผมตอบในสไตล์วัยรุ่นกับรายการกฎหมายวัยสรุ่นรับชมก่อนใครที่ FINFIN Channel บน BugABoo.TV สวัสดีครับ